คำสั่งลาครั้งสุดท้ายจากแข้งผีถึงโอเล่ ผมคิดว่าทุกคนรู้ว่าผมทุ่มเททุกๆอย่างเพื่อสโมสรแห่งนี้ ที่นี่มีความหมายต่อผมมากนะ และเราก็เข้ากันได้ดี แต่น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถคว้าผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ ถึงเวลาละที่ผมต้องแยกทางกัน นี่คือการให้สัมภาษณ์ของโอเล่กุนนาโซชาครับ สัมภาษณ์ถึง เกี่ยวกับการแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนะครับ และโซชาก็คือกุนซือคนแรกครับที่ทางสโมสรเนี่ยจับมานั่งสัมภาษณ์หลังตัดสินใจปลดไปนะครับ ซึ่งก็มีรายงานว่านะครับนี่คือความต้องการของโอเล่ที่ต้องการจะบอกลาแฟนๆนั่นเองนะครับ และการอำลาตำแหน่งของเขาก็ได้มีการส่งคำอวยพรมากมายจากแข้งภายในทีมครับ อย่างจากบรูโน่ เฟร์นันเดสครับเขาบอกว่าเหมือนที่ผมได้พูดไปเมื่อวันก่อนแหละ เราทุกคนเนี่ยจะต้องโดนตำหนิจากสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ ขอบคุณทุกอย่างที่คุณได้ทำเพื่อผม และแค่ขอบคุณเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอหรอก แต่ผมอยากขอขอบคุณมากๆที่คุณเชื่อมั่นในตัวผม และให้โอกาสผมกับสโมสรแห่งนี้ ผมขอให้คุณและครอบครัวพบเจอแต่สิ่งที่ดีที่สุด คนต่อมาครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ คนนี้นี่โอ้โห ถือว่ามีเรื่องมีราวเยอะเหมือนกันนะครับ ในทางด้านของแฮร์รี่ก็ได้บอกนะครับว่าโซชาเนี่ยเซ็นสัญญากับผมกับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลย และก็ให้เกียรติผมมากที่สุด ผมนี่เคารพเขามาก และจะขอขอบคุณตลอดไป ขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับบอสตำนานของเรา ลุคชอก็ได้พูดถึงนะครับเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะบอส และจะขอบคุณตลอดไป ฆวนมาต้าครับก็ได้บอกว่าขอให้อนาคตทั้งหมดมีแต่สิ่งที่ดีที่สุดของคุณนะ โอเล่กุนนาโซชา ดาบิดเดเคอาครับได้บอกว่าคุณคือผู้ให้เสมอ และทุกคนรู้ดีว่าคุณคือตำนานของแมนยูไนเต็ดตลอดกาล อันเดเอเรล่าครับถึงแม้ตัวเนี่ยจะย้ายไปแล้ว แต่ก็ยังกล่าวถึงนะครับเขาบอกว่าหนึ่งในคนที่ดีที่สุดที่ผมได้พบในวงการฟุตบอลทั้งหมด ก็คือโอเล่กุนนาโซชาคนนี้ สกอตต์แม็กโทมิเน่ครับได้บอกว่าผมและครอบครัวของผมรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกอย่าง กับโอเล่กุนนาโซชา คุณคือตำนานของผมและตำนานของสโมสร อารอนวันบิซาก้าครับได้บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำและขอบคุณสำหรับความทรงจำที่ดีและแสนพิเศษทั้งหมดนี้นะครับบอส อองโตนี่มาซิยาลครับได้พูดถึงว่าขอบคุณและผมหวังว่าคุณจะมีแต่สิ่งที่ดีที่สุดในอนาคตของคุณ เฟร็ดได้พูดสั้นๆแต่ได้ใจความครับเคารพขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับบอส เดียโก้ดาโลครับได้บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณทำไป ทำเพื่อสโมสรแห่งนี้ขอให้คุณโชคดีในอนาคตนะโอเล่ เจสซี่ลินการ์ดครับได้บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบอส เตเลสได้บอกว่าสิ่งที่ดีที่สุด จงเกิดขึ้นกับคุณขอให้พระเจ้าอวยพรคุณวิกตอร์ลินเลิฟครับบอกว่าไม่มีอะไรนอกจากความเคารพต่อผู้ชายคนนี้ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับบอส บอกบอกบาครับขอบคุณบอสที่ดีที่สุด สำหรับช่วงเวลาที่ดีๆเป็นยังไงบ้างครับนี่ก็เป็นการสั่งลาของเหล่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการที่พูดถึงโอเล่กุนนาโซชาและนักของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ก็ได้พูดถึงโซชาเหมือนกันนะครับว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งมาอยู่กับทีมในรอบสองนี้ได้ไม่นานแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับโซชาก็แน่นแฟ้นกันมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะแล้วเพราะโรนัลโดนั้นก็เคยร่วมเล่นกับโซชาคว้าแชมป์กับโซชามาการได้ร่วมงานกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันโรนัลโดก็ขอบคุณโซชาอยู่เช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ จากนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าโค้ชคนต่อไปของแมนยูไนเต็ดจะเป็นใครครับล่าสุดก็มีข่าวคราวว่ามาริซิโอ โปเชติโน่ครับกุนซือชาวอาร์เจนตินานั้นจะอำลาปารีสแซงต์แชร์แมงและมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดท้ายก็ต้องมารอดูนะครับผมว่าพอชถ้ามาคุมแล้วผลงานจะเป็นอย่างไรแต่นี่ก็ถือว่าเป็นคำสั่งลาครั้งสุดท้ายจากแข้งผีถึงโอเล่กุนนาโซชา วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ